ฟลุค เกริกพลหลงลูกสาวมาก แพ้รอยยิ้มน้องนาตาชาอ้อนคุณพ่อมาเล่นด้วยกัน กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆ และคนรักเด็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับน้องนาตาชาลูกสาววัยแบเบาะของคุณพ่อฟลุค เกริกพลและคุณแม่นาตาลี เจียรวนนท์ แถมล่าสุดคุณพ่อสุดหล่อก็ยังตอกย้ำความน่ารักชวนหลงของลูกสาวตัวน้อยด้วยคลิปวิดีโอโมเมนต์พ่อลูกที่เจ้าตัวได้ถ่ายเก็บไว้ ในตอนที่กำลังหยอกล้อพูดคุยกับน้องนาตาชาอยู่อย่างสนุกสนาน ซึ่งนอกเหนือจากความน่าเอ็นดูของทั้งคู่แล้วก็ทำให้แฟนๆ ต้องใจละลายไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ งานนี้ฟลุค เกริกพลยังสารภาพผ่านคลิปวิดีโอดังกล่าวด้วยว่า
อาการของเด็กติด แดดดี้ เวลาให้แดดดี้มาเล่นด้วยแล้วก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้ยแดดดี้ทนไม่ไหวหรอกน่ารักขนาดเนี้ยอ้อนในขนาดนี้ ดูสายตาหนูสิ โอ้ อ้อนแดดดี้เหลือเกินเมื่อกี้พูดไม่หยุดเลย โอ้ ตื่นมาก็อยากเล่นกับแดดดี้เลยเหรอ โอ้อยากกอดกันใช่ไหม
ทั้งน่ารักทั้งอารมณ์ดี แถมยังมีรอยยิ้มหวานละมุนสุดๆขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าแฟนคลับถึงได้พากันรักพากันหลงน้องนาตาชาน่าดูเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ